สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ที่สต็อกโฮล์มนะครับ ผมไม่ได้อยู่เมืองไทยนะครับ ผมอยู่ที่สวีเดน มาสวีเดนทั้งทีนะครับ ถ้าเราพูดถึงยีนของสวีเดนเนี่ย ก็ต้องยีนนี่เลยครับ Nudie ครับผม นี่ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู Nudie นะครับ ที่เป็น Nudie Repair Shop แท้ๆเลยนะ ที่สต็อกโฮล์มนะว่าของเขาเนี่ยมี item อะไรเด็ดๆบ้างนะ แล้วก็มี corner อะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยไปมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เราตรงมุมสินค้าเนาะของ Nudie นะครับนี่ ตรงเนี้ย Nudie เองเนี่ยเขาก็เคลมไว้นะว่าเขาเป็น organic denim เห็นไหม100%เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้หนังใช้อะไรแล้วนะเขาก็ใช้เป็น ผลิตภัณฑ์รีไซเคิลนะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวดีไซน์เขาก็เท่ๆเรียบง่ายสไตล์สแกนดิเนเวียนนะ
Spend less time in your head with every star.
แล้วมุมนี้ก็เป็นมุม second hand jean นะครับผมซึ่งของ Nudie เองเนี่ยเขาก็รณรงค์เรื่องของการ reuse อยู่แล้วนะเนี่ยคนก็สามารถที่จะเอายีน Nudie เนี่ยมาขายนะแล้วทางนี้เขาก็เอาไปทำความสะอาดนะแล้วก็ เอามาใส่กันได้อีกนะครับเนี่ยซึ่งถ้าสังเกตดูเห็นไหมนี่โอ้โหตัวนี้ ถ้าพี่ซื้อตัวนี้ไปนี่คือเขาก็ปั้นให้เสร็จแล้วเห็นไหมเพราะว่า มันเหมือนกับมันมีคนปั้นให้เรียบร้อยแล้วอ่ะก็สบายๆ เนี่ยโหบางตัวก็ซีดๆดีนะเนี่ยใครชอบยีนเก่าๆนี่ก็ดู corner นี้ได้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับเพราะว่าราคามันจะเป็นราคาที่ discount แล้วนะเพราะว่าคือพวกนี้มันเป็นของมือสองนะนี่เห็นไหม ราคาเริ่มต้นที่เท่านี้เนาะเดี๋ยวผมจะใส่ราคาไทยเทียบให้ดูนะครับว่ามันเหลือประมาณเท่าไหร่นะเพื่อนๆจะได้เห็นกัน
We can watch the sunrise. Just a couple of bruised up.
โอเคมุมนี้ก็มุมผู้หญิงนะเนี่ยก็ใครที่แบบว่ามากับแฟนเนี่ยก็สามารถซื้อ Nudie ไปใส่ได้นะครับคือก็ไม่ได้มีแต่เสื้อผ้าผู้ชายอย่างเดียวนะเสื้อผ้าผู้หญิงก็สไตล์เดียวกันเลยนะเนี่ย แต่ถ้าชอบ item แนวผู้หญิงเนี่ยบางทีก็ซื้อไปเป็นเสื้อคู่ได้นะจะคงจะเก็ตนะ หรือตัวอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยก็มีเป็นสเวตเตอร์อย่างนี้นะเท่ๆนะ เสื้อก็เสื้อเรียบๆง่ายๆอย่างนี้นะครับ Nudie เขาอย่างนี้แล้วนะฮะ
Open your heart and spend less time in your head.
เนี่ยแล้วมุมนี้ก็เป็นมุมซ่อมกางเกงยีนนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดใครมียีน Nudie นะ หรือว่าใครมาเที่ยวสต็อกโฮล์มแล้วเอายีนแบบที่เป็นยีนของตัวเองมาเนี่ยก็มาฝากพี่เขาซ่อมให้ได้นะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณยีนของเขาว่าเขามียีนมากน้อยแค่ไหนนะ ถ้าเขามีมากเนี่ยเขาก็อาจจะซ่อมแล้วก็คืนเราช้าหน่อยนะ แต่ว่าอะไหล่เขามีเยอะมากแล้วคือถ้าเกิดยีนของใครขาดเนี่ยก็สามารถเอามาทำ patchwork ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับก็เราได้ซ่อม original เลยที่ร้านที่ Nudie ที่สต็อกโฮล์มเลย อันนี้นะครับพี่เขาก็นี่เป็น corner repair ยีนนะ ซึ่งพี่เขาก็ทำ patchwork นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเรามียีน Nudie นะครับ เราเอามาให้ที่ร้าน Nudie เนี่ยทำได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำให้ แบบอยากจะซ่อมเป็นสไตล์ไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวช่างที่เนี่ยเขาซ่อมให้ได้หมดเลยนะ สังเกตดูว่าอะไหล่เขาเนี่ยมีเยอะมากนะ อันนี้เขาก็แปะกาวก่อนนี่เห็นไหมแล้วหลังจากนั้นเขาก็ เย็บเก็บได้นะ นี่อันนี้ก็ซ่อม patchwork นี่สวยงาม
Spend less time in your head.
เนี่ยผมกำลังถามว่าปกติที่สวีเดนเนี่ยอันไหนเป็นยีนทรงที่นิยมมากที่สุดนะครับ
Yeah, so like it depends on where the store is located, what we are selling the most. So this store, for example, is in the city, where we have like a lot of like office customers. So here it goes more to the slim fit.
อือ อือ
So here it's more like Grim Tim or the Lean Dean that we're selling the most.
อือ อือ
But if we go to our other store that is like 10 minutes or like in a different kind of area
อือ
in Stockholm, it's more like looser. So then it's more like the Grid Jackson or the Steady Eddie 2 or Tough Tony.
อือ
But
อือ
here I would definitely say that it's Grim Tim or Lean Dean.
Ah, okay. Thank you very much.
Yeah.
So Green Team is the favorite one. In Thailand is also like them.
Yeah.
But in the past, Thai people like Tim Finn.
Nice. Yeah, yeah.
Yes, it's very quite favorite.
It is. It's a super good model. We actually don't sell it in store in Stockholm anymore.
Okay. Uh-huh.
We only have it on the website.
เดี๋ยวให้คุณปานี่แนะนำ ร้านนิดนึงนะว่าใครอยากจะมาที่นี่ก็จะได้มาได้เลยนะครับ โอเค Please อ๋อ
Yeah, so yeah, we are in the city center. We have yeah, our like most like traffic time is more like in the evenings and in the weekends when this is like a tourist area also. So people come either after work or they come here like in the weekends and stuff. So yeah, but super small shop. We're not so many working. Yeah, but it's great. Like,
Yeah. Nudie is very good and it's a very interesting story and it's a reuse, recycle, and reduce is very good. Yeah.
yeah, it is.
Yeah.
It is.
So many people love Nudie jeans.
Yes,
Yeah.
they do. They do.
โอเค โอเคครับ ถ้าเกิดใครสนใจยีน Nudie นะ แล้วก็เป็นแฟนคลับของ Nudie นะ ก็แวะมาได้นะครับที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งที่อยู่กับ location เอาไว้ให้นะครับผม โอเคครับ Thank you very much. Thank you very much.
Thank you so much.
Okay,
Thank you.
and see you soon when I come to Stockholm again. Thank you very much.
Yes, we will. We will.
โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีของฝากให้เพื่อนๆในแฟนรายการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกของจากร้านนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราแจกกันหลังจากคลิปนี้จบนะครับ โอเคครับ วันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ โอเค บ๊ายบาย
Bye.
โอเค
Spend less time in your head.
Eakko.